คุณแน่ใจได้ยังไง ว่าทุกค่ำคืนที่คุณเอนตัวลง จะไม่มีคนแปลกหน้า ซ่อนอยู่ใต้เตียงของคุณ เพื่อรอที่จะทำอะไรบางอย่าง ในขณะที่คุณกำลังนอนหลับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง MientrasDuermes อำมหิตจิตบงการ เป็นหนังในปี 2011 ก่อนจะไปรับชม ผมขอให้ทุกคนกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย เสียงนาฬิกาปลุกที่ดังขึ้นบ่งบอกว่าตอนนี้คือเวลาตี 5เป็นสัญญาณเตือนให้ชายคนนี้ลุกขึ้นจากที่นอน เพื่อใส่เสื้อผ้าและกลับมายังที่พักของตนเอง ซีซ่าทำงานเป็นคนดูแลอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ในทุกๆเช้า ซีซ่าจะต้องอยู่ประจำเคาน์เตอร์ เพื่อคอยทักทาย เปิดประตู และอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านทุกๆคน สาวสวยคนนี้คือคาร่า หญิงสาวผู้เช่าอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ตามลำพัง คาร่าเป็นสาวสวยที่สดใสร่าเริง และมีชีวิตชีวา นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ซีซ่าทนไม่ได้ที่เห็นใบหน้าของเธอเปื้อนยิ้มในทุกๆวัน ซีซ่ามีแม่ที่ป่วยติดเตียงอยู่ที่โรงพยาบาล เขาไปเยี่ยมแม่เป็นประจำ และจะเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้แม่ของเขาฟัง แต่ซีซ่าก็มักจะโดนบ่นจากเจ้าของอพาร์ตเมนต์อยู่เสมอ เพราะเขาเป็นคนไม่ค่อยรักษาเวลา และเนื่องจากซีซ่าทำงานเป็นคนดูแลอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ เขาจึงมีกุญแจสำรองของลูกบ้านทุกคน ตัดภาพมาที่คาร่าที่กลับมาจากทำงาน เธอกำลังอ่านจดหมายของชายปริศนาที่ส่งมารบกวนเธอเป็นประจำ แล้วเธอก็ฉีกมันทิ้งลงถังขยะอย่างนี้ทุกวัน หลังจากทำภารกิจส่วนตัวเสร็จ คาร่าก็ปิดไฟเพื่อนอนตามปกติของเธอ โดยที่เธอไม่รู้เลยว่า มีบางคนแอบซ่อนอยู่ใต้เตียงของเธอ เมื่อคาร่าหลับสนิท ซีซ่าที่แอบอยู่ใต้เตียงของเธอก็ออกมา พร้อมกับยาสลบที่ซ่อนไว้ใต้เตียง เขาโปะยาเธอและเริ่มฉีดบางอย่างลงในเครื่องสำอางของคาร่า เขาเห็นยาฆ่าแมลงจำนวนมาก จึงสันนิษฐานว่าคาร่าคงจะไม่ชอบแมลง และเหมือนเช่นทุกวัน นาฬิกาที่ดังขึ้นตอนตี 5ทำให้ซีซ่าลุกขึ้นจากเตียงของคาร่าหลังจากหลับนอนกับเธอ ซีซ่าเห็นนาฬิกาที่วางอยู่หน้ารูปคู่ของคาร่ากับแฟน เขาจึงหยิบมันติดมือมาด้วย เมื่อซีซ่าออกมาจากห้องของคาร่าเขาก็ต้องตกใจ เพราะเออร์ซูล่าเด็กสาวห้องตรงข้ามมาดักรอเขาอยู่ เธอขู่จะแบล็กเมย์ซีซ่า คุณคงไม่คิดว่าเงินแค่ 60 ยูโร จะปิดปากหนูได้ตลอดกาลหรอกนะ หนูอยากดูหนังผู้ใหญ่ ซีซ่ารับคำและให้เด็กหญิงกลับเข้าไปนอน ซีซ่าทำภารกิจส่วนตัวและลงมาประจำหน้าที่ของเขา เมื่อคาร่ากำลังจะไปทำงาน ซีซ่าก็เข้ามาทักทายกับเธอ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาได้พูดคุยกับเธอ จึงได้รู้ว่านาฬิกาเรือนนั้น แม่ของคาร่าซื้อให้กับเธอ ซีซ่าบอกกับเธอไปว่า อ่างล้างหน้าที่ห้องของเธอนั้นอุดตัน วันนี้เขาจะเข้าไปพร้อมกับน้ำยาล้างท่อ ช่วงเวลาพักเที่ยง ซีซ่ากลับมานั่งเขียนจดหมายที่ห้องพักของเขา ซีซ่าคือชายปริศนาที่คอยส่งจดหมายและส่งข้อความตามมารังควานคาร่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เออร์ซูล่าได้มาพบกับเขาเพื่อมาเอาหนังผู้ใหญ่ และบอกว่าต่อไปนี้เธอจะขอเพิ่มเงินค่าปิดปากเป็น 100 ยูโร ซีซ่ามาที่ห้องของคาร่าเพื่อซ่อมอ่างล้างจาน เขาใช้น้ำยาล้างท่อ เทลงบนนาฬิกาของเธอและวางมันไว้ เพื่อให้คาร่าเข้าใจว่าเธอทำนาฬิกาตกลงไปในท่อ และเขาเป็นคนช่วยนำมันออกมา เมื่อได้เวลาซีซ่าก็เข้าไปหลบอยู่ใต้เตียงของเธอ และทำทุกอย่างเหมือนเช่นทุกวัน แต่วันนี้เขานำบางสิ่งบางอย่างมาทาที่ตู้เครื่องสำอางของเธอ และนำผลไม้เน่าใส่ไว้ในตู้เย็นของเธออีกด้วย ทุกคืนทุกวันซีซ่าทำกิจวัตรเหมือนเดิมซ้ำๆเขาเขียนจดหมายถึงคาร่า กลางวันเป็นคนดี กลางคืนทำตัวเป็นพวกโรคจิต เขาบอกแม่ของเขาว่าคาร่าก็คือเหยื่อของเขา เช้าวันนี้คาร่าตื่นมากับหน้าตาที่สดใสขึ้น แต่เธอต้องตกใจ เพราะในห้องของเธอมีแมลงสาบไต่ยั่วเยี้ยเต็มไปหมด ซีซ่าบอกกับเธอว่าต้องรมควันและทำความสะอาดทั้งห้อง เธอจึงขอให้ซีซ่าช่วย โดยที่เธอจะไปอยู่บ้านของแม่เธอชั่วคราว ซีซ่าจึงถามเธอถึงชายปริศนาที่รังควานเธอมาตลอด เธอจึงบอกออกไปว่าไม่นานตำรวจก็จะจับคนร้ายได้ เพราะตอนนี้ทางตำรวจได้สืบรู้แล้วว่าข้อความทั้งหมดส่งมาจากในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ เมื่อซีซ่ารู้ดังนั้น เขาจึงวางแผนโยนความผิดทั้งหมดให้กับคนทำความสะอาดและลูกชายของเธอ ตำรวจจึงจับสองแม่ลูกเพื่อไปดำเนินคดี หลังจากที่ซีซ่ารมควันและทำความสะอาดห้องของคาร่า เขาโทรไปบอกเธอ เธอจึงจะรีบกลับมาในคืนนี้ เมื่อเขารู้ เขาจึงคิดจะจัดการกับเธอซะ เขาเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ มีทั้งมีด เลื่อย และเชือก ใส่กระเป๋าไว้ และนำมันเข้าไปนอนรออยู่ใต้เตียงของเธอ แต่วันนี้คาร่ากลับมาพร้อมกับแฟนหนุ่มของเธอ มาโกส พวกเขากำลังทำกิจกรรมร่วมรักกันบนเตียง ทำให้ยาสลบที่ซ่อนไว้หกใส่หน้าของซีซ่า ซีซ่ารีบคลานออกมาจากใต้เตียง เขาต้องรีบออกไปจากห้องนี้ แต่กุญแจที่เขาหยิบมาจากกระเป๋ามันไม่ใช่ของห้องนี้ เขาจึงต้องรีบซ่อนตัวก่อนที่เขาจะสลบไป ซีซ่านอนสลบอยู่ในอ่างอาบน้ำ ในตอนเช้าเมื่อคาร่าตื่นขึ้น และเปิดน้ำทำให้ซีซ่ารู้สึกตัว ยังไม่ทันที่เธอจะเห็นซีซ่า มาโกสก็เรียกเธอออกมาจากห้องน้ำซะก่อน มาโกสเจอกระเป๋าอุปกรณ์ของซีซ่าที่ตกอยู่ใต้เตียง แต่คาร่าก็บอกไปว่า เขาอาจจะลืมไว้ตอนมารมควันและทำความสะอาด ซีซ่าต้องเข้าไปในห้องนอนของคาร่าเพื่อเอาไดอารี่และกุญแจในกระเป๋าเพื่อเปิดออกไปด้านนอก เขาพยายามซ่อนตัวจากสายตาของทั้งคู่ และหาจังหวะเข้าไปในนั้น เมื่อเขาได้มันมาและกำลังจะออกจากที่นั่น มาโกสสังเกตเห็น จึงต่อว่าซีซ่าและมีปากเสียงกันขึ้น แต่ซีซ่าแก้ตัวว่าเขาเพิ่งเข้ามา และไม่รู้ว่ามีคนอยู่ ถ้าเขาไม่มาเอากระเป๋าและกุญแจของห้องอื่นที่ทำหล่นไว้ เขาต้องถูกไล่ออกแน่ ถึงคาร่าจะช่วยอธิบายให้มาโกสฟัง แต่มาโกสก็ยังรู้สึกสงสัยในตัวผู้ดูแลอพาร์ตเมนต์คนนี้ เมื่อซีซ่ากลับมาที่ห้องพัก เขาเจอกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่มาไล่เขาออกจากงาน และให้เวลาเขาเก็บของไม่เกิน 15 วัน ซีซ่ามาเก็บของที่เคาน์เตอร์ เขาพูดจาทำร้ายจิตใจของหญิงสูงวัยคนหนึ่ง ทำให้เธอรู้สึกแย่ และทำให้เธอร้องไห้ คาร่าลงมาพร้อมกับแฟนของเธอ พวกเขากำลังจะไปหาหมอ เพื่อตรวจดูอาการผิดปกติของคาร่า หลังจากนั้นพวกเขาจะไปเที่ยวด้วยกันเป็นเวลาหลายวัน ซีซ่ารู้สึกโกรธและผิดหวัง จึงคิดที่จะฆ่าตัวตาย เขาขึ้นไปยังดาดฟ้าของตึก และกำลังจะกระโดดลงมา เวลานั้นเขาเห็นคาร่ากับมาโกสลงมาจากแท็กซี่ มีบางอย่างผิดปกติ พวกเขากลับมาเร็วเกินไป ซีซ่าจึงเปลี่ยนใจไม่ฆ่าตัวตาย ตัดภาพมาที่ห้องของคาร่ากับมาโกสทั้งคู่มีปากเสียงกัน พวกเขาไปพบหมอมาในวันนี้ และได้รู้ว่าคาร่าตั้งครรภ์ได้4 สัปดาห์ แต่มาโกสรู้สึกไม่พอใจ เพราะเขาไม่ได้เจอกับคาร่ามานานถึง6 สัปดาห์แล้ว และทุกครั้งที่พวกเขามีอะไรกัน เขาจะใส่ถุงยางเสมอ คาร่าก็ยืนยันว่าเธอไม่เคยไปมีอะไรกับใคร ทั้งคู่มีปากเสียงกันหนักมาก โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีบางคนแอบฟังเรื่องของพวกเขาอยู่ใต้เตียง ในคืนนั้นซีซ่าก็ได้โปะยาสลบทั้งคู่ และมีอะไรกับเธอ โดยที่มีแฟนของเธอนอนอยู่ข้างๆ วันต่อมาคาร่าออกไปข้างนอก มาโกสจึงมาหาซีซ่าที่ห้อง และบอกเขาว่ายังมีแมลงสาบอยู่ที่ห้องของคาร่า อยากให้ซีซ่าช่วยไปรมควันให้อีกครั้ง เมื่อซีซ่าเข้ามายังห้องนอนของคาร่า เขาไม่พบแมลงสาบ แต่กลับเห็นร่องรอยการรื้อค้นที่นอน และพบอุปกรณ์ที่เขาใช้ในการวางยาสลบ และเข้ามาหลับนอนกับคาร่าในทุกๆคืน ซีซ่าที่เห็นหลักฐานเขาจึงยืนอึ้งไป มาโกจึงรู้ได้ทันทีว่าซีซ่าเป็นเจ้าของอุปกรณ์เหล่านี้ เขาถามซีซ่าว่านี่มันอะไรกัน นายแอบเข้ามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ซีซ่าจึงบอกเขาไปว่า เขาได้แอบเข้ามาที่นี่เป็นเวลา5 สัปดาห์แล้ว มาโกสรู้สึกโมโหมาก จึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น ซีซ่าพลั้งมือฆ่ามาโกสจนตาย และทำการจัดฉากให้ดูเหมือนว่าเขาฆ่าตัวตายด้วยตัวเอง เมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ และได้เรียกสอบสวนทุกคน ซีซ่าที่ให้การเสร็จสิ้นจึงกลับมาที่ห้อง เขาเจอข้อความแปะไว้ที่หน้าห้อง หนูเห็นคุณ ซีซ่ารู้ได้ทันทีว่าต้องเป็นฝีมือของเออร์ซูล่า ในคืนนั้นเขาได้แอบเข้ามาในห้องของเออร์ซูล่า เขาโปะยาสลบพ่อกับแม่ของเธอ และมาขู่เธอว่าถ้าเธอเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใคร เขาจะตามไปทำร้ายครอบครัวของเธอ เพราะเขารู้ชีวิตประจำวันของเธอเป็นอย่างดี วันรุ่งขึ้นตำรวจมาหาซีซ่าอีกครั้ง เพราะพวกเขาเจอลายนิ้วมือของซีซ่าเต็มห้องที่เกิดเหตุ แต่ซีซ่าก็บอกกับตำรวจว่าก่อนหน้านี้คาร่าเป็นคนบอกให้เขาเข้าไปรมควันและทำความสะอาดในห้องนั้น และคืนก่อนเกิดเหตุคาร่ากับแฟนทะเลาะกันหนักมาก มาโกสดูกังวลใจเหมือนคนสติแตก ซีซ่าบอกให้ตำรวจลองไปถามกับเด็กสาวห้องตรงกันข้าม ซึ่งก็คือเออร์ซูล่าที่เขาได้ขู่เธอเอาไว้ก่อนแล้ว ตำรวจจึงปล่อยตัวเขาไป จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คาร่าที่เศร้าโศกเสียใจ จึงย้ายออกจากที่นี่ หลายเดือนต่อมาคาร่าได้ใช้ชีวิตต่อไปกับลูกของเธอ แต่แล้ววันหนึ่งก็ได้มีจดหมายส่งมาหาเธอ ด้านในคือสมุดบันทึกและจดหมายหนึ่งหน้ากระดาษ ข้อความในนั้นส่งมาจากซีซ่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำ บ่อยครั้งที่ผมนึกถึงใบหน้าของคุณตอนอ่านจดหมาย ความรู้สึกของคุณมันทำให้ผมอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ทุกครั้งที่คุณมองดูลูกของเรา คุณจะจำผมได้ ทุกๆอย่างที่ผมทำทุกๆคืนที่เราอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่ทำให้ผมรู้จักกับความสุข คาร่าไม่นึกว่าทั้งหมดจะเป็นเรื่องของคนโรคจิตที่อิจฉาความสุขของคนอื่น เธอร้องไห้เสียใจ และเธอคงไม่สามารถลืมเลือนมันได้ สิ่งนี้จะเป็นความทรงจำอันเลวร้ายของเธอไปตลอดชีวิต และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณล่ะครับ คุณจะทำเช่นไร ช่วยคอมเมนต์บอกให้พวกเรารู้ด้วยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 7.2 คะแนน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมก้มลงมองใต้เตียง กดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ